มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะทุกคน โอ้เมื่อกี้นี้ก็ทุลักทุเลแป๊บเดียวแค่ครึ่งชั่วโมงก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเช็คอิน พอดีเมื่อวานเนี้ยไม่ได้เช็คอินไว้ ก็เลยเดี๋ยว พอดีมันมีเวลามันเหลือ มันมีเวลาเยอะก็เลย ไม่ได้เช็คบินในไม่ได้เช็คอินใน เว็บ ก็เลยมาเช็คที่เคาน์เตอร์ เดี๋ยวจะโหลดกระเป๋าด้วยนะคะ โอ้ยแสงมันย้อนน่ะ ถ้าอย่างนี้มันไม่ย้อนนี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวกำลังเข้าแถวนะคะ วันนี้ก็สุวรรณภูมิก็ โอเคก็มีก็คึกคักอยู่นะคะ อันนี้ก็ประมาณ9 โมงนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเช็คอินก่อน ตอนนี้กำลัง ให้น้องเช็คอินให้อยู่นะคะ มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ค่ะ อุ้ยเสียงเบาหน่อยนะคะ เสียงมันจะเบาหน่อย เพราะว่าไม่ได้ อะไรนะคะ อะไรเปิดหน้าให้พี่เปิดหน้าใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเปิดกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สัมภาระนะครับ
ค่ะถ้าพี่โหลดได้อยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่ากระเป๋าไม่หนัก
คุณผู้ตั๋วผู้โดยสารเนี่ยไม่ได้รวมน้ำหนักโหลดมาด้วยแต่ว่าถือขึ้นเครื่องได้อยู่
อ๋อไม่ได้รวมมัน ใช่เอาให้พี่หิ้วขึ้นไปเลยได้ใช่ไหมคะหรือว่า
ได้ใช่ครับ
ฝากโหลดได้ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า
โหลดไม่ได้ครับเพราะว่าตั๋วไม่มีน้ำหนักมาแต่ว่าถือเครื่องได้อยู่น้ำหนักไม่เกิน
ได้ ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะพอดีของเวียดเจ็ตนะคะเขาจะฟรีน้ำหนัก7 กิโล แต่คราวนี้ว่าแบบว่าเราต้องหิ้วขึ้นเครื่องเอาแบบมันโหลดไม่ได้
ฟรีที่ฟรีแค่ถือขึ้นเครื่องครับแต่ให้ถ้าโหลดเนี่ยอันนั้นอีกอัน
มันจะเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่มันเป็นใต้ท้องเครื่อง
ได้ค่ะ
220นะครับเรียกขึ้นเครื่อง10 โมงตรงประตู A6 gate 75ในกล่องข้างหลังครับอันนี้ให้นั่งแถวด้านหน้าไปนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะอันนี้พี่ก็เข้าปกติเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผ่านหลังยักษ์เขียวไปเลยครับ
อ๋อแล้วเกตอยู่ตรงไหนนะคะ
โอเคเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างนะครับ อัลฟาเดินลงไปข้างล่างเจอสามแยกเลี้ยวซ้ายครับ
ค่ะ
มองสูงๆนะครับมีป้ายบอก
ค่ะเพราะว่าพี่ยังไม่เคยไอ้นั่งเวียดเจ็ตเลย
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้านหลังครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็พี่ก็เช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เช็คอินเสร็จเราก็อาจจะเข้าไปในข้างใน ในเขตข้างในเครื่องที่เราจะนั่งที่เราจะไปรอนั่งเครื่องอะค่ะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่สุวรรณภูมิอีกครั้งนะเดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดู อันนี้ก็เป็นวันนี้ ต้องถ่ายคลิปแล้วแหละถ้าไลฟ์สดน่ะเดี๋ยวต้องไปไลฟ์ข้างใน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน ไม่รู้มันจะติดคนอื่นนะกลัวมันติดคนอื่นเขาอะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ ทุกคนคะอันนี้คือบรรยากาศของสุวรรณภูมิเช้าวันศุกร์ประมาณ9โมง เมื่อกี้นะคะที่พี่ไปเช็คอินนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ บริเวณ ที่เขาเคาน์เตอร์ที่เช็คอินกันนะคะ จะเป็นของเวียดเจ็ตนะคะ จะเป็น Thai Veitjet อันนี้ Thai Veitjet นี่ค่ะ นี่คือสุวรรณภูมิตอนนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ดูทางเข้า เดี๋ยวให้ดูทางเข้า เดี๋ยวไปถ่ายดูทางเข้าด้วยกัน คนก็เริ่มหลั่งเข้ามา ก็โอเคนะ ก็ถือว่าไม่เงียบหรอก ก็ไม่เงียบหรอกมันยังเช้าอยู่ด้วย แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าสายการบินแต่ละที่เขาก็ลดด้วยแหละ ก็เลยแบบไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ แต่สุวรรณภูมิก็เปิดให้ปกตินะคะ อุ๊ย มันมืดมืด กล้องมันมืดมืด เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ทางเข้าตรงนี้นะคะ ที่เราเข้ามาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทางเข้าที่เข้ามา นี่ค่ะ ตรงนี้ ถ้าเดินไปสุดตรงนู้นจะเป็นดิวตี้ฟรีนะ นี่ค่ะ ก็คนก็รอเช็คอินกันเยอะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เอ้ย เดี๋ยวจะคอยดูว่า นั่ง Thai Veitjet แล้วเป็นยังไง ยังไม่เคยนั่งเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในด้วยกัน มาทีไรไม่เคยถ่ายรูปกับยักษ์นะคะ นี่ค่ะ แต่ฝั่งนู้นจะเงียบเพราะว่ามันเป็นต่างประเทศ ฝั่งนู้นจะเป็นระหว่างประเทศ แต่ฝั่งนี้เป็น ในประเทศ ก็เลยจะคึกคักหน่อย นะคะเพราะน่านฟ้ายังไม่เปิด เดี๋ยวถ้าน่านฟ้าเปิดรับรอง เราต้อนรับแขกไม่หวานไม่ไหวแน่ ประเทศเรานะคะ ประเทศเราเป็นประเทศสยามเมืองยิ้ม ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะคะทุกคน ใช่ค่ะ ฝั่งนี้เป็นของสายการบินไทยมั้ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป นี่รอปึ๊บ เดี๋ยวพี่เตรียมบัตรประชาชนก่อน เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะทุกคนแป๊บนึงนะ กำลังจะเข้าไปข้างในกำลังจะเข้าไปในเกต คาดหน่อยนะคะทุกคนเคร่งครัดหน่อยนะ เข้ามาแล้วค่ะเดี๋ยวกำลังจะลงไปที่เกต เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะทุกคน อุ้ยเสียงดัง โอเค อันนี้เดี๋ยวลงลิฟต์ไปนะเอ้ยลงบันไดเลื่อน อ่ะลงบันไดเลื่อนไป เดี๋ยวต้องระวังหน่อย อ่ะกระเป๋าไม่หนักมากนะ <laughs> แล้วก็หิ้วขึ้นเครื่องหิ้วขึ้นเอาพอดีไม่ได้เอากระเป๋าใบเล็กมาเอากระเป๋าลากมาแต่ก็หิ้วขึ้นได้มันไม่ เกินน้ำหนัก นี่ค่ะ <laughs> ต้องไปด้วยกัน ก็สนุกดีนะคะทุกครั้งที่เดินทางนะคะ จะมีความรู้สึกว่าแบบ ตื่นเต้น แล้วก็แบบมีความสุข เวลาที่เราได้ออกเดินทางได้ออกท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นคนที่ชอบ ท่องเที่ยวนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไปกับเพื่อนก็ หาตั๋วเองทำอะไรเองทุกอย่างนะคะ เพราะเราอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ชอบเดินทาง จริงๆอ่ะมีบันไดเลื่อนนะคะแต่ว่าพี่ไม่ขึ้นนะคะ ไม่เดินเดี๋ยวให้ดูบันไดเลื่อนแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะนี่ค่ะ เอ้ยเราไปขึ้นดีกว่าขี้เกียจเดิน และสุดทางเดินตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะกำลังจะเข้าไปสู่เกตนะคะตรงนี้ข้างในตรงนี้จะมีดิวตี้ฟรีนะทุกคนเนี่ยค่ะจะเป็นสินค้าที่แบบว่าปลอดภาษีแล้วก็ไม่แพงด้วยเนี่ยค่ะถ้าเราจะซื้ออ่ะเราก็ ใช้ตั๋วโชว์ตั๋วตรงนี้แล้วก็ซื้อก็จะซื้อได้ ในราคาที่แบบว่าไม่แพงนะคะ อันนี้ก็เดินเข้าไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะรถอยู่เกต 6 A6 อันนี้เป็นตารางบิน เนี่ยค่ะ Thai Veitjet ก็มีเนี่ยค่ะ เป็นตารางบิน แล้วเราเดินตามเข้าไป ก็มีร้านอาหารนะในนี้ เอ็นนี่ ไปเรื่อยๆให้ถึงเป้าหมาย ไปให้ถึงเป้าหมาย สนุกสนานกัน เข้ามาข้างในก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็แยกย้ายไปตามเกตต่างๆที่เขาไป ที่เขาจะขึ้นเครื่อง ค่ะเนี่ยค่ะถ้าจะสิ้นสุดทางเลื่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกแล้วก็ก้าวระวัง อันนี้มาแล้ว อันนี้ใช่ไหมอ๋อตรงนี้ ตรงนี้ เมื่อกี้ทุลักทุเลมาก คือเขาไม่อนุญาตให้เราถ่ายคลิป เพราะว่ามันผิดกฎ เพราะว่ามันเป็นข้างในที่ เราจะเดินมาขึ้นเครื่องแล้วอะค่ะ แล้วทีเนี้ยตอนเนี้ยนะคือเวลาที่เราทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันพาดพิงถึงคนบุคคลอื่นนะถ้าแบบ เขาสามารถที่จะแบบว่าฟ้องร้องเราได้อย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยทำอะไรก็ต้องระวัง นี่ <laughs> นี่ก็เจอเห็นไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ดูเครื่อง เดี๋ยวให้ดูเครื่องว่าเราจะไปเครื่องเราจะไปคันไหนเดี๋ยวไปดูค่ะ เข้ามารอแล้ว เข้ามารอในเกตแล้ว เกตเบอร์ 6 เกตเบอร์ 6โหเมื่อกี้นี่ทุลักทุเลน่าดูเลยอะ แบบ ลืมไปว่าเขาไม่ให้ถ่าย คือเขาไม่ให้ถ่ายคลิปตรงทางเข้าที่เราจะตรวจกระเป๋าอะ แบบเขาบอกว่าเขาไม่ให้ถ่ายพนักงานเขาบอกไม่ให้ถ่าย จริงๆอะมีนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องลบออก <laughs> เดี๋ยวต้องลบออกเดี๋ยวเราโดนเดี๋ยวมีปัญหา เพราะว่าเดี๋ยว เราจะต้องเอาคลิปเราลงใน YouTube กลัวมีปัญหา โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะลงไปรอเครื่องข้างล่าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้น้องแท็กซี่ที่ รู้จักกันประจำให้น้องมารับประจำที่สนามบินเวลาที่เรากลับเวลาที่เราไป กลับบ้านไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะก็เมื่อกี้น้องโทรเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวประมาณ ถ้าเครื่องลงแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะมาจอดรับที่สนามบิน เดี๋ยวนี้กลับบ้านนะคะไปไหนมาไหนมันก็สะดวกขึ้นเยอะเยอะกว่าเมื่อก่อนมาก เคยนะ เคยถึงขั้นต้องโบกรถ ต้องโบกรถ เรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่อะไม่มีมาเขาบอกว่ารอนานเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย แต่เราก็จะไม่ทันรถทัวร์ไงสมัยก่อนมันไม่ทันรถทัวร์อย่างเงี้ยแล้วเวลาที่ มีรถผ่านมาคือคนต่างจังหวัดคนบ้านเราอะคือทุกคนน่ะมีน้ำใจ แต่เราก็ไม่รู้หรอกเวลาที่ขึ้นรถไปนั่นน่ะไม่รู้จะเป็นรถคนร้ายหรือรถคนดีเราก็สังเกตเอาหน่อย แล้วทีเนี้ยแบบเคยมีถึงขั้นแบบโบกรถแล้วทีเนี้ยเขามาส่งถึงที่ท่ารถเลยนะท่ารถบขสเลยจนถึงทุกวันเนี้ยยังขอบคุณยังระลึกถึงแกเสมอคนบ้านใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกวันเนี้ยสบายไปไหนมาไหนก็โทรเรียกแท็กซี่แล้วแท็กซี่ที่เราเรียกอะค่ะก็ปลอดภัยเพราะว่า เป็นผู้หญิงด้วยกันแหละจะกลับดึกๆดื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มารอเราได้ตลอด เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวลงไปรอข้างล่างตรงเนี้ยเดี๋ยวลงไปรอเครื่องรอขึ้นเครื่องตรงข้างล่างตรงนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาจะพาเราไปขึ้นตรงนี้ เครื่องก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันค่ะทุกคน เตรียมตัวขึ้นเครื่องแล้วจะ10 โมงแล้ว แต่ลงไปรอข้างล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเวลาที่เดินไปขึ้นเครื่องเดี๋ยวให้ดูนะ อุ๊ยแสงมันไม่ได้ โอเค เดินลงมาแล้ว เกตเราอยู่ตรงนั้นเกต6เดี๋ยวเดินไปขึ้นเครื่องด้วยกันนะคะ โอเค ไปค่ะทุกคนเพิ่งได้ขึ้นเครื่องโอ้ทุลักทุเลมาก เรียกเสียงดังหน่อยนะ มาลากกระเป๋ากัน นั่นแหละกำลังจะขึ้นเครื่อง เดี๋ยวให้ดูเครื่องตอนที่เราขึ้น โอ้ ทุลักทุเลมากอ่ะทุกคน ไปขึ้น โอ้เขาแบบ ตรวจแบบหนักมาก นั่นแหละก็ดีแล้วแหละ safe ทุกอย่าง เดี๋ยวไปขึ้นกำลังเดินเข้าไปในนี่ พอดี แบบเราก็ไม่เคยขึ้นไอ้ สายการบินเนี้ย ก็เลย ต้องนี่หน่อยแต่ว่าก็ดีแล้วแหละคือเขาก็ support เราเพราะว่ามัน ไอ้นี่ safe ความปลอดภัยด้วย สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตตรวจบัตรโดยสารนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ได้สมาชิกไหมคะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ของพี่76เดี๋ยวดูให้พี่นะได้จ้า ใช่ไหมลูก ลงเครื่องแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไปตรง landing เดี๋ยวกำลังจะไป landing ค่ะทุกคน นี่ เนี่ย Thai Vietjet อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวลงที่ก่อน นี่บน สนุกสนานกันไป ถึงแล้วนะคะ ถึงเป้าหมายแล้ว นี่ หูไม่อื้อเท่าไหร่ แต่ก็จะมีหน่อยๆตอนที่เขาลง ตอนที่เขาเอาเครื่องลงก็จะมีหูอื้อนิดหน่อย แต่นั่งก็ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไร ตรงจุดนี้มันจะมืดหน่อยนึง โอเค เครื่องเขาก็ใหญ่นะ ลำใหญ่อยู่นะ นั่งก็สบายที่นั่งก็สบาย ค่ะ เดี๋ยวลงไปที่ landing กัน
เดี๋ยวรบกวนผู้โดยสารนะครับเว้นระยะห่างให้ด้วยนะครับ
ชึบชึบชึบเดี๋ยวเราลงข้างล่างกันนะคะ เดี๋ยวไป landing นี่ไม่ได้โหลดกระเป๋าก็สบายสบาย นี่ค่ะพอดีเลย เดี๋ยวทางออก อยู่ตรงนี้ เราก็เดินออกไปได้สบายสบาย สะดวกสบายนะเดี๋ยวนี้ วันนี้คนเยอะนะเนี่ย คนเยอะ คนค่อนข้างเยอะ วันหยุดด้วยแหละ วันหยุดตรุษจีน ตรงกับเสาร์อาทิตย์ด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์ หลายวัน โอเค เดี๋ยวไปหาแท็กซี่กัน เดินไปเดินออก เดินออกจากสนามบิน เดี๋ยวเราเช็คเอาท์ด้วยนะ แล้วเราก็สแกน QR code เช็คเอาท์ เพราะว่าตอนที่อยู่สุวรรณภูมิเราเช็คอิน พอมาตรงนี้เราก็เช็คเอาท์ออก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค โอ้ย ถึงเป้าหมายเรียบร้อย ถึงสนามบินละ ถึงสนามบินขาออกละ แต่ว่าต้องรอคิวเช็คเอาท์ สแกนเข้าเขตจังหวัดด้วย ช่วงนี้ลำบากนะคะ โอเค เดี๋ยวนี้แล้วเอาไว้โอกาสหน้านะคะทุกคน เอาไว้รอบหน้า เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะคะ มีประสบการณ์ใหม่ๆ แปลกๆนะคะ ดีๆนะคะ ประสบการณ์ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะคะ ก็ Facebook Instagram เดี๋ยวพี่โรสจะขึ้นไว้ให้ในนี้นะคะว่า สามารถติดตามพี่โรสได้ในช่องทางไหนนะคะ เราไปแซบด้วยกันนะคะ ในแต่ละที่ที่พี่โรสไปรับรองค่ะแน่นอนว่าทุกคนจะไม่ผิดหวัง ถ้าเกิดว่า เป็นแฟนเพจของพี่โรสนะคะ โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย happy นะคะ เฮงเฮงชินเจียยุอีชินยิงว่าชายซี